แครอทพี่น้องครับแครอท แครอทครับ เนี่ยของสไตล์แก่นทองฟาร์มครับใบใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆยาวๆเป็นคลื่นครับผมบ่หางว่าหูหยิกได้ครับ อันหยิกมันหูหยิกมันใบน้อยครับใบน้อยใบแหลมต้องผมอีกใบกว้าง ใบกว้าง
โบดพร้อมมันบ่
อ่าอ่อนอันนี้โบ๊ทครับแต่ไม่ไม่โบ๊ทมากเหมือนกับเพชรงามเพชรงามนี่โบ๊ทเต็มใบ
แต่ว่าเป็ดงามนอนอยู่
อ่าเพชรงามนอนอยู่เป็นงามเป็นสัตว์ครับมันนี่ เริ่มเป็นสัตว์แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันมะรืนก็จะผสมแล้วครับเริ่มเป็นสัตว์แล้ว
อ๋อ ผสมตัวใดคะ
มีแครอทครับลูกวีโก้แชมป์ครับพี่น้องครับกระบาลดี กระบาลดีตั้งดีกรอบปากสวย นะกรอบปากสวยครับ ลูกสาววีโก้แชมป์สีแดง สีแดงไม่มีกระครับ ทองซุปเปอร์เฮดยาไปหาเดือนแล้วพี่น้องครับ มีของหักของหวงครับ <laughs> นิสัยดีครับพี่นี่นิสัยดีได้ หัวพึ่งหัวได้จักเดือนละเนี่ยยี่สิบ อ่ายี่สี่ยี่สิบเจ็ดเดือน
ปล่อยว่าไรปล่อยแล้วแลนเลย
ยี่สิบเจ็ดเดือน <laughs> หาวไร
ปล่อยแล้วแลน
หาวไรครับพี่น้องครับ อะไรแก่นทองฟาร์มเขาก็เลี้ยงทั้งสองทั้งสองสายเลยพี่น้องครับ ผมว่าราคามันถูก ราคาพอซื้อ ผมเองเห็นว่างามอดบ่ได้ครับพี่น้องครับนี่จูดี้ครับ จูดี้ก็ท้องเจ็ดเดือนแล้วครับจูดี้เนี่ยท้อง อ่า ซี ที หนึ่ง ซี ที หนึ่งทับสิบ หนึ่งทับเจ็ดขออภัย ซี ที หนึ่งทับเจ็ดแยกเพศครับ พี่น้องเบิ้งสันหลังเพิ่นครับเบิ้งสันหลัง สันหลังจูดี้ครับยังหน้าหนาครับพี่น้อง <laughs> ยังหน้าหนาเลยครับ ยังหนาลึกครับตัวลึกครับพี่น้องครับตัวมันลึกด้วย อ่า นี่เป็นบาร์มันสายเอออเมริกันบาร์มันสายใหม่ จูดี้นี่เป็นลูกสาวจูดครับพี่น้องครับสาวจูด ลูกสาวจูดท้องกับ อ่า ท้องแยกเพศ ซี ที หนึ่งทับเจ็ดครับพี่น้องครับ หลังหนาหนาเลยครับพี่น้องครับ ผมมักครับพี่น้องครับ ถามมาราคาตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับพี่น้องครับ อ่าอันนี้ราคาปัจจุบันผมซื้อมาตอนทองได้ประมาณสัก สี่สิบห้ามือผมซื้อมาสองแสนสองครับพี่น้องตัวนี้
โอ้
อันนี้คือราคาจริงครับ
ขนาดว่าราคาตกต่ำได้เนี่ยมันบ่
<laughs> กันราคาตกต่ำ ครับของดีมันก็ยังราคาแพงนี่ครับพี่น้องครับว่ามันว่าของของดีที่ราคาถูกครับประมาณครับ
มันบ่ตก
ยี่ทองแยกเพศตั้งแต่น้ำเชื่อเพิ่นก็บอกว่าน้ำเชื่อประมาณหลอดละสามสี่หมื่นแล้ว ซี ที หนึ่งทับเจ็ดครับพี่น้องครับ
อ๋อแต่ตัวนั้นบ่ได้แยกเพศบ่พ่อ
ไม่ตอนนั้นไม่ได้แยกเพศครับ
อ๋อมีนา
เนี่ยสาวสาว สาวสาว เอส จี ตองหนึ่งครับพี่น้อง เอส จี ตองหนึ่ง นะครับหนาหนาสูงใหญ่ตัวนี้สูงใหญ่ สูงใหญ่ครับ
เห็นกล่องบ่ได้
นะน้ำว้าครับพี่น้องน้ำว้าครับ น้ำว้าก็เป็นสาวแล้วครับสิบสี่สิบห้าสิบสี่เดือนแล้วพี่น้องสิบสี่สิบห้าเดือนแล้วเนี่ย
จักเดือนเนี่ยค่อยๆสิ
อ่าก็อีกสามสี่เดือนผมก็น่าจะทำซีทีแล้วครับพี่น้องครับ
เป็นสัตว์
พอยี่สิบเดือนก็น่าจะทำซีทีแล้วขออภัยอ่าวางซีด้าครับใส่ฮอร์โมนวางซีด้า เป็น เอฟ สอง ครับพี่น้องนำว่า นานาลึกๆเป็นลูกสาวของลอนโคครับพี่น้องครับลอนโค ครับ อันนี้เกิดไหมครับพี่น้องครับ ดองโคครับ ดองโคครับพี่น้องครับ ดองโคนี่เป็นลูก อ่าชายนะครับ ลูกชายของวินเชสเตอร์แมกนัมนะเกิดจากแม่สติงเล
อ่าแม่ก็ห่วง
สติงเลสิบทับศูนย์ครับพี่น้องครับ
น้องงัวออกไปเนี่ยพ่อ
สติงเลสิบทับศูนย์ออกเรียบร้อยครับแข็งแรงครับหมดแล้ว
หมดแล้วติ <laughs> โอ้ยบ่ได้กินน้องงัวนำเลยตัวเนี่ย
โอเคครับพี่น้องครับ
โอ้ฟ้าฮ้อง โอเค
ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ขอหยุติเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ฟ้าห้องครับพี่น้องครับฟ้าห้องครับ ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ พี่บีครับขอบคุณพี่น้องหน่อย อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ